ยินดีกับชัยชนะของเมืองไทยด้วยครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
โอ้โหนะไฟนี้นี่ต้องบอกว่าแฟนๆนี่ก็ลุ้นเอาใจหายใจคว่ำเหมือนกัน
ครับผม
การเตรียมพร้อมของเมืองไทยในไฟนี้เป็นไงบ้างครับ
ผมว่าไฟต์นี้ผมเตรียมพร้อมมากว่าไฟต์ที่แล้วอีกนะครับผมซ้อมดีกว่าไฟต์ที่แล้วครับไม่มีสะดุดเลยครับ
นี่ซ้อมมาประมาณนานเท่าไหร่
ก็เต็มเต็มที่ก็มีเกือบสองเดือนอยู่ครับ
อือหือ
ครับ
สองเดือนก็
ครับ
อาจเต็มที่เลยว่างั้น
เต็มที่ครับไม่ไม่ไม่น่ามีสะดุดเลยครับไม่มีไม่มีป่วยไม่มีเจ็บ
ครับผม กับคู่ชกคนนี้เมืองไทยได้มีการศึกษาเขายังไงฮะ
ก็ดูนะครับดูที่ไฟต์กับยามินแล้วก่อนนั้นก็เหมือนเหมือนเขาจะต่อยสองไฟต์เองใช่ไหมครับใน ONE นะครับ
อือหือ
ผมก็ไม่ไม่มีไฟต์ที่ก่อนนั้นให้ดูก็ดูกับยามินผมมองว่าจุดอ่อนเขาเยอะพอสมควรครับถ้าถ้าไม่มีจุดแข็งเรื่องหมัดแค่นั้นนะครับ
อืม อืมเขาเขาเปิดตัวมาในช่วงยกแรกนี่โอ้โหเขาแบบ
ก็น่าน่ากลัวครับ
จู่โจมรวดรวดเร็วมาก
ก็น่ากลัวนี่แหละครับก็เลยก็เลยไม่กล้าคุยโวอะไรไว้มากก่อนชกแต่แต่เก็บไว้ในใจอยู่แล้วครับ
<laughs> อ่า อ่าฮะแต่แต่เราก็ชกด้วยความระวัง
มีลูกอ่านกินอยู่ ก็ระวังครับระวังแรกๆก็ไม่กล้าออกมากเลยครับแค่เดินเบียดไปเรื่อยๆ
อือหือนะครับ ยกแรกนี่ยังถือว่ายังชกในเกมของเราไหม
ในเกมอยู่นะครับไม่เราเราไม่ได้ผลีผลามมากเพราะว่าเราไม่ไม่คิดจะเร่งมากอยู่แล้วเอาเราต้อนไปเรื่อยๆให้ให้เขาแบบออกอาวุธมาเลยอย่างเงี้ยครับครับ
อ่า เราทนได้อยู่แล้วแต่เขาจะทนได้หรือเปล่า
ใช่ใช่ใช่ครับใช่ผมมองงั้น
นะฮะ
อย่าเราถ้าเราไปออกแรกมั่วเนี่ยเราอาจมีโดนบ้างเพราะว่าเขาแรงแรงจริง
นั่น ใช่
ครับ
จนกระทั่งมาถึงยกที่สอง ยกนี้นี่เป็นยกที่ว่าเมืองไทยได้นับแปด
ครับ
จังหวะนั้นเป็นยังไงเล่าให้ฟังนิดนึง
ผมมองว่า ถ้าเป็นถ้าร่างกายผมเปี้ยเหมือนสมัยก่อนผิวๆเหมือนสมัยก่อนผมมองว่าจบเร็วกว่านี้นะครับ
อือหือ
ผมมองว่าจุดอ่อนเขาเยอะพอสมควรแต่เขามีจุดแข็งเรื่องหมัดที่รุนแรงแค่นั้นนะเขาความเร็วแค่นั้นนะ
อืม นะครับ ยกสองนี้เริ่มสังเกตว่าศอกศอกเริ่มมาเยอะขึ้นเรื่อยๆแล้ว
ก็ ใช่แล้วแล้วแล้วผมมองออกเลยว่าเขาเริ่มแผ่วช้าลงบ้างครับ
อ่าฮะ
เริ่มเริ่มแบบออกอาการเวลาเราเขาโดนของเราเนี่ยครับ
เออ แต่เราฟันเข้าไปหลายครั้ง
ใช่ใช่
ไม่แตก
ไม่ผมมองว่าอ่าอาจจะมี drop ลงไปบ้างสองผมจากสมัยก่อนนะครับ
อ่าฮะ
ครับแต่ผมคิดว่าถ้าคมคมแข็งแรงเหมือนสมัยก่อนก็น่าจะไปไวกว่า
ได้นับแปดในช่วงของยกที่สองนี่ความมั่นใจมากขึ้น
ใช่ครับ ก็ ผมผมไม่ได้หวังเลยครับไฟล์นี้คือไม่ได้หวังว่า ว่าไม่ได้หวังในตัวเขาเลยครับผมหวังแค่ตัวผมว่าผมจะทำได้ดีเหมือนสมัยก่อนได้เท่าไหร่แค่นั้นเองครับถ้าถ้าได้
อ่าฮะ
ยิ่งผมทำได้เหมือนสมัยก่อนมากเท่านั้นก็ยิ่งจะจบเร็วผมมองกันครับ
อ่านะจนกระทั่งมาถึงยกสามยกสามที่เกมก็ยังเรียกว่าเราก็ยังเป็นฝ่ายเดินกดดันเขาตลอดว่างั้น
ใช่ครับใช่ครับ
นะ
ก็ผมก็เดินไปเรื่อยครับให้เขาออกบ้างอย่างเงี้ยครับถ้าเราเป็นคนออกไปเดียวเราอาจจะมีช้าลงไปบ้างอย่างเงี้ยถ้าถ้าถ้าเร่งให้เขาเบียดเขาไปเรื่อยเขาดิ้นรนออกแล้วเขาเขาช้าเหมือนกันอย่างเงี้ยครับ
แต่เราแต่เราก็บดเขาจนแบบโอ้โหฝรั่งก็หมดเหมือนกันอ่ะ
ใช่ครับ ใช่ครับก็เดินให้เขาออกมาอย่างเงี้ยครับเราคิดว่าเราทนได้อยู่ครับถ้าถ้าเราไม่พลาดจริงๆครับ
อ่าฮะ
แต่ผมลองยกยกอ่าแรกๆต้นต้นยกผมลองวัดดูแล้ว
อ่า
ผมมองว่า ถ้าไม่เข้าเป้าจริงๆผมคิดว่า ไม่ไม่เท่าไหร่อะหมัดผมมองว่า
อาวุธอาวุธเขาไม่หนัก
ใช่ใช่ไม่ไม่เท่าไหร่ครับผมมองว่า ถ้าเราไม่กลัวผมว่า ไม่ไม่เท่าไหร่
อืมนะก็
ก็ก็ต้องระวังอยู่กัน
นะแต่ก็กรรมการก็ดูดูอาการเขาแล้วก็ก็ยุติการชกไป
ใช่ครับใช่ครับผมมองว่าเขาโดนมี
นะฮะ
ผมผมปรึกษาไปกันก่อนเขาผมมองว่าเขาโดนเขามีอาการนะผมเลยมองตอนที่ให้สัมภาษณ์ก่อนก่อนชกที่นักข่าวไปสัมภาษณ์หลายๆครั้งผมก็บอกอยู่ตลอดว่าจุดอ่อนเขาเยอะเหมือนกันครับผมดูคลิปเขา
ฮะ อ่าฮะ อืมครับ
อ่าเขาโดนไม่ได้เหมือนกัน
ไฟไฟนี้เห็นบอกว่าในช่วงของการ ทำน้ำหนักเนี่ยของของเมืองไทยนี่โอ้โหลดเยอะไหมฮะ
ครับ ว่าเยอะพอสมควรอยู่ครับแต่ว่า พับกินพับเช้านั้นก็มาจ่ายถ่ายตอนเปิดตัว
อ่าฮะ
เดี๋ยวนั้นเลยก็ฟื้นเร็วอยู่ครับ
โอ้เห็นบอกลดน้ำหนักที่หน้าหน้าเนื้อซีดหมดเลย
ขึ้นเลย ใช่ครับขึ้นพอกินปุ๊บก็ไปไปไปถ่ายเปิดตัวก็ขึ้นฟื้นขึ้นมา
ฟื้นขึ้นมา
ครับเร็วอยู่เหมือนกัน
ว่างั้นนะครับไฟนี้ถ้าหากว่าให้คะแนนเต็มสิบให้ตัวเองเท่าไหร่ฮะ
เต็มสิบแล้วครับก็ยังไม่เยอะครับประมาณ หกเจ็ดแปดนะประมาณนี้ผมมองว่าถ้าเป็นสมัยก่อนผมทำได้ดีกว่านี้เยอะครับ
อือหือแสดงว่าก็ยังยังต้องมีจุดที่ต้องไปปรับปรุงแก้ไขอีกอย่างเช่น
ใช่ครับก็ พัฒนาตัวเองขึ้นอย่างบางทีเราช้าลงความแข็งแรงอาจน้อยลงเงี้ยครับ
อือหือแข็งแรงน้อยลงแต่เราก็ต้องไปไปไปเร่งให้มัน มากขึ้นกว่าเดิมหรือว่าเท่าเดิมให้แข็งแรง
ก็ ผมมองว่าผมเคย ผมพูดว่าเหมือนคีโมนะแต่ผมมองว่าผมเคยอยู่กับ กับของในมวยไทยผมคิดว่าผมก็ต้นๆเหมือนกันแค่ผมทำร่างกายให้ผมปีนขึ้นไปได้เกือบเท่าเดิมผมคิดว่าผมก็ไม่น้อยหน้าเหมือนกันนะถ้าถ้าผมคิดว่าผมกลับไปให้ได้เหมือนเดิมอย่างเงี้ยครับ
อ่าฮะ ครับ